Robux หมดร้านนี้เลยSaladBux บริการกดผลปีศาจและ game pass rate 10และบริการเติม Robux rate 5สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะทุกคน เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม Never Nun นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาช่วยเหลือผู้เล่นใหม่นะครับมีหลายๆคนนะครับถามมาบอกว่ากบนะครับหลายๆคนเนี่ยทำไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสอนหากบกันนะครับวันนี้นะสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ได้นะครับก็มาดูคอมเมนต์นะครับที่ถามเข้ามานะครับหลายๆคอมเมนต์เนี่ยจะบอกว่าลงหม้อนะครับเป็นตัวเล็กแล้วไม่ตายนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาสอนเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับที่เราจะได้กบนะครับผมก็สมัครตัวใหม่มาสอนเลยนะเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะทำอีกรอบหนึ่งไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวผมขอไปตรงที่กอบบินก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะวิธีทำกบยังไงนะครับพุ่งไปแบบจรวดเลยนะครับมาแบบรวดเร็วเลยนะ โอเคถึงแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ย ติดต้นไม้โอ้โหโอเคนะครับใครที่ยังไม่ได้กบนะครับก็ให้มาคุยกับหัวหน้าก่อนนะครับหัวหน้ากอบบินนะครับ leader เนี่ยท่านผู้นำแล้วเขาจะบอกว่าเขาอยากได้สตูอะไรนะซึ่งเราต้องไปทำอาหารให้เขานะครับเขาบอกว่าอยากได้สตูที่มันเผ็ดๆก็ให้ทุกคนไปหยิบพริกมาเลยนะครับพริกตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่หม้อตรงหม้อต้มสตูตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เอาไอเทมมาเลยนี่นะครับจะได้เป็นสตูแบบนี้นะครับจะเป็นจานแบบนี้แล้วก็ให้เขาเลยนะครับนี่นะครับแล้วเขาก็บอกว่าขอลองชิมหน่อยอะไรอย่างนี้ก็คนแรกก็ผ่านไปด้วยดีนะครับก็คนต่อไปนะครับคนต่อไปนี่เอาเป็นเจ้าตัวเล็กนี้แล้วกันนะครับเจ้าตัวเล็กนี้อยากได้เป็น noodle นะครับ noodle ก็คืออันนี้นะสีเขียวๆเนี่ยแล้วก็เอาลงหม้อไปเลยทุกคนนะครับ แล้วก็หยิบมานะครับเป็นสตูอาหารกลางวันของเขานะครับแล้วเราก็มาคุยนะครับแล้วก็ให้เขาไป โอเคเดี๋ยวมาดูกันเขากินเรียบร้อยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ2ตัวเราจะทำตัวเล็กก่อนนะทุกคนตัวที่3จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเขาอยากได้อะไรที่กินแล้วเติบโตนะครับตัวสูงขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับโตขึ้นก็เป็นหูยักษ์นะครับเอาไปเลยหูยักษ์นะครับแล้วก็คุยกับเขาเลยนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวต่อไปก็ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเขาอยากได้ถั่วนะครับสตูถั่วก็มาหยิบกระป๋องถั่วตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ไปในหม้อเลยนะครับแล้วก็หยิบมาให้เขานะครับเอาไปเลยนะครับโอเคทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัวเล็กเนี่ยเสร็จหมดทุกตัวแล้วนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนบอกว่าทำไม่ได้นะครับเนื่องจากลงหม้อแล้วไม่ตายนะครับทำสตูไม่ได้เนื่องจากไอ้เจ้ากอบบินตัวนี้เนี่ยเขาอยากจะกินเนื้อเรานะครับเขาอยากจะกิน DNA เรานั่นเองนะซึ่งเราต้องเอาตัวเราลงหม้อใช่ไหมก็ให้เราใส่นางฟ้ากับกิ้งก่าลงไปในหม้อนี้ถ้าทุกคนกินแล้วไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าตายไหมนะ เดี๋ยวลองดูนะทุกคนกินแล้วก็ลงไปในหม้ออย่างนี้นะครับไม่ตายนะทุกคนดูดิ นี่นะครับถ้าไม่ตายเนี่ยให้ทุกคนน่ะรีกลับบ้านมาเลยนะครับ รีตัวเสร็จแล้วนะครับกลับบ้านมาเลยให้ทุกคนนะครับมาทำต้มในหม้อของเราแล้วก็ไปเสิร์ฟให้เขากินนะครับก็ใช้นางฟ้านะครับแล้วก็กิ้งก่านะทุกคน ใช้นี้เสร็จแล้วแล้วก็กินในหม้อเลยทุกคนนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะตายไหมเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ DNA เรามานะครับก็เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟให้เขากินกันทุกคนลบอันนี้ด้วยนะลบอันนี้ด้วยนะครับเอาเฉพาะDNA เรานะครับชื่อเราแล้วก็หยิบมาเลยนะครับแล้วก็เดินไปให้เจ้ากอบบินเลยทุกคนเดินมาถึงกอบบินเจ้าตัวอ้วนนี้นะครับก็เขาอยากกินสตูเนื้อเรานะครับแล้วก็เอา DNA มาให้เขาแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าได้ไหมแล้วก็กดให้เขากินเลยนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับกบมาถึงตัวเราเรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็เป็นวิธีทำกบเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะครับคลิปเก่าเนี่ยที่ทำไปเนี่ยหลายๆคนทำไม่ได้นะครับผมแก้ไขให้แล้วนะทุกคนสำหรับวิธีทำกบเนี่ยเวอร์ชันล่าสุดประมาณนี้นะทุกคนก็ใครที่ยังไม่ได้ไอเทมไหนก็บอกกันมาได้นะครับก็สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอให้สนุกกับการปรุงยานะทุกคนไปละบ๊ายบาย